สวัสดีครับ พบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งครับในชื่อตอนนะครับ ที่เราจะทำกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ จากนี้ไปนะ ผมจะใช้ชื่อตอนว่าเคล็ดลับดีๆ มีมาฝากนะครับ อี พี หนึ่ง เคล็ดลับดีๆ มีมาฝาก อี พี หนึ่ง วันนี้ครับ วันนี้เราจะเล่าถึงเรื่องราวนะว่าเราจะทำยังไงให้ค่า PH ในสระว่ายน้ำคงที่ตลอดเวลา แล้วก็ใช้ได้แบบยาวๆ ใช้ได้ดี ใช้ไม่ยากนะใช้ได้แบบเสถียรเสถียรแล้วก็ไม่ต้องเพิ่มงบประมาณมาก และเขาสามารถทำงานแทนเราได้แบบ automatic เลยนะครับ ลดปัญหาความซับซ้อน ความยุ่งยากในเรื่องของ instrument เครื่องมือวัดต่างๆลงนะครับ ด้วยเคล็ดลับด้วยเทคนิคดีๆ ที่จะมีมาฝากนะครับ เคล็ดลับดีๆ มีมาฝากในตอนนี้ อี พี หนึ่ง ทำยังไงจะให้ค่า PH ของสระว่ายน้ำคงที่ตลอดเวลา โดยเฉพาะสระว่ายน้ำที่เป็นระบบเกลือครับ ค่า PH จะสูงขึ้นเลย แปด ขึ้นไปนะครับ นั่นคือปัญหาของสระว่ายน้ำระบบเกลือ เคล็ดลับดีๆ มีมาฝากวันนี้ครับ ตามผมมาดูเลยเราจะทำยังไง เคล็ดลับดีๆ มีมาฝากวันนี้ครับ การที่เราจะทำให้ค่า PH ของสระว่ายน้ำระบบเกลือนั้นนะมีค่าคงที่อยู่ในช่วงมาตรฐานนะก็คือ เจ็ดจุดสอง ถึง เจ็ดจุดหก เป็นค่านะครับที่ขึ้นมาจากระดับกลางอยู่นิดนึงนะครับ ไม่ไม่ใช่ค่า เจ็ด นะครับ เจ็ดจุดสอง ถึง เจ็ดจุดหก เราจะทำยังไงให้มันอยู่ในช่วงนี้ตลอดเวลานะครับปกติแล้วนะในในการที่เราจะปรับค่า PH นะครับ ถ้าเป็นแบบแมนนวลนะครับ เราวัดดูว่าค่า PH เท่าไหร่ ถ้ามันเกิน แปด เกินเล้งขึ้นไปเราก็เติมอะไรครับ เราเติมกรดเกลือ เราเติมกรดแห้งอะไรก็ว่ากันไป ถูกต้องไหมครับ คือใช้แบบแมนนวลใช้มือไปโรย บางทีก็เติมขาด บางทีก็เติมเกินนะครับ พอเติมขาดหรือเติมเกินไม่เป็นผลดีนะฮะ ถ้าเกินไปมากๆนะครับ มันก็จะถ้าถ้าสารระบบเกลือเนี่ย ถ้าเราเติมกรดเยอะๆ มันก็เป็นกรด ก็มีปัญหาทำให้การแสบตา การระคายเคืองต่างๆ นั้นมันตามมาเยอะแยะมากมายนะ ไม่ดีนะมันก็จะไปคล้ายๆกับสารที่เป็นระบบคลอรีน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือกัดนะ ก็ไม่ดีนะ ถ้าเติมขาดก็ยังไม่พอนะครับ ในช่วงที่มาตรฐานสักทีนะครับ เจ็ดจุดสอง ถึง เจ็ดจุดหก ไม่ได้ พอมันไม่ได้อยู่ในช่วงมาตรฐานเนี่ย การบำบัดน้ำเกิดขึ้นได้อย่างไม่สมบูรณ์นะครับ ถ้าใครที่มีสระว่ายน้ำหรือใครเป็นผู้รับเหมาดูแลสระว่ายน้ำต่างๆเนี่ย จะรู้จักดีเลย ถ้าน้ำมันอยู่ในค่า pH ที่มาตรฐานนะดูแลสระว่ายน้ำง่ายๆนะง่ายมากๆนะครับตัวพวก flocculant เร่งตกตะกอนอะไรต่างๆแทบจะไม่ต้องใช้ นะถ้ามันอยู่ในช่วงมาตรฐานเนี่ยตะกอนมันแทบจะตกเองเลยนะฮะแทบจะไม่ต้องใช้ตัว flocculant อะไรเพิ่มเติมเลย นะครับ การที่ตะกอนที่มันจะฟุ้งอะไรต่างๆก็ไม่ค่อยมีนะน้ำไม่ขุ่นน้ำใสดีนั่นเองครับ เพราะฉะนั้น pH มีความสำคัญมากในการที่จะรักษาไว้ให้ได้คงที่ เจ็ดจุดสอง ถึง เจ็ดจุดหก นั้นเป็นเรื่องที่ดีมากเคล็ดลับที่มีมาฝากวันนี้ครับ จะจะบอกว่าง่ายมากๆกว่าที่ผมจะตกผลึกได้เท่านี้ นะจริงๆแล้วเรื่องราวนี้ไม่ไม่ใช่เรื่องใหม่เพียงแต่ว่านะมันมี solution หลาย solution มากที่จะเข้ามาจัดการให้มันคงที่ นะ ก่อนที่จะไปบอกวิธีผมย้อนคืนไปก่อนนะครับว่าการ ที่จะให้ค่า pH มันคงที่ได้เนี่ยโดยเฉพาะสารระบบเกลือ เครื่องเกลือผลิตคลอรีนเมื่อไหร่ก็เป็นคลอรีนฝั่งด่างก็เกินแปด มันทำทุกครั้ง นะครับมันก็เกินแปด เวลาเราจะจัดการกับมันถ้าเป็นระบบ auto ครับนี่ที่ท่านเห็นครับเราจะใช้นะอันนี้ยกตัวอย่างของยี่ห้อเซโก้นะ อ่าก็ก็เป็นเครื่องที่คุณภาพดีราคาก็ไม่แพงหรอกนะครับตัวนี้นะ เป็นของอิตาลีนะ accuracy ก็โอเคแม่นยำนะ ก็ อันนี้เขาเรียกว่า pH controller นะครับมันวัดด้วยแล้วก็สั่งงานปั๊มเคมีได้ด้วยนะครับนะ วัดนะแล้วก็อ่านค่าแล้วก็ control ตัวนี้มันจะมาคู่กันนะอันนี้เป็น pH controller อันนี้เป็น pH probe sensor นะครับ เนี่ยตัวนี้ ที่เราเรียก pH probe sensor อันนี้จะจุ่มอยู่ในเส้นท่อนะครับเวลาน้ำที่เวนวิ่งผ่านหัว probe ตัวนี้หัว probe ตัวนี้ก็จะอ่านส่งสัญญาณไปที่ตัวมิเตอร์ตัวนี้ตัว controller ตัวนี้อ่านเป็นค่าออกมา ถ้าน้ำที่มาเป็นด่าง ด่างเท่าไหร่ล่ะมันก็อ่านแปดกว่าๆมันก็ส่งให้ตัวนี้อ่านแปดกว่าๆนะครับอันนี้ผมใช้ภาษาง่ายๆก่อนนะ แต่ปัญหาของระบบเดิมนะครับก็คือเวลาที่เราใช้ pH controller แบบนี้มันแม่นยำก็จริง แต่มันต้องใช้ตัวนี้ถ้าเมื่อไหร่ตัวหัว probe pH probe sensor มันพังหรือมันชำรุดเนี่ยนะครับการอ่านค่ามันจะไม่ตรงละพอไม่ตรงปั๊บเกิดอะไรขึ้นครับการสั่งงานก็ผิดพลาดไปด้วยนะครับ แทนที่ว่าค่า pH มันเกินแปดไปแล้ว มันก็อ่านได้ไม่ตรงแปดนะครับมันก็สั่งงาน error คาดเคลื่อนถูกต้องไหมครับมันก็ค่า pH ก็วิ่งขึ้นวิ่งลงอีก การดูแลก็คือต้องหมั่นตรวจเช็ค calibrate กับน้ำยาพวกนี้นะมันก็จะมีน้ำยา pH สี่นะครับ pH เจ็ดนะที่มีมาด้วยเนี่ยการ calibrate ก็คือสอบเทียบก็คือจุ่มลงไปแล้วก็ไปคีย์เข้าที่หน้าจอตัว control เนี่ยให้มันอ่านค่าได้ตรงกับ solution จุ่มเจ็ดก็อ่านได้เจ็ดนั่นคือตรงจุ่มสี่ก็อ่านได้สี่นั่นคือตรง ถ้าแตกต่างไปจากนี้ก็ต้องเปลี่ยนหัว probe นะครับหมายความว่าเราต้องใส่ใจมันพอสมควรนะครับเรามีของดีแต่เราต้องใส่ใจนะ อันนี้เมื่อก่อนเราทำแบบนี้อยู่ถ้าเป็นระบบอัตโนมัตินะครับมี pH controller มี pH probe sensor นะครับ จากนี้เป็นต้นไปนะครับผมแนะนำแบบนี้นะ ตัว pH controller นี่ผมยังขายเหมือนเดิมนะครับมันใช้กับงานอย่างอื่นได้ด้วยนอกเหนือจากสระว่ายน้ำนะฮะ ใช้งานได้นะครับหรือใครที่ยังอยากใช้อยู่มันก็มีข้อดีแต่ต้องดูแลให้ดีนะครับแต่จากนี้เป็นต้นไปเคล็ดลับที่มีมาฝากในวันนี้นะครับหลายคนติดตามอยู่ว่าคุณปรีชาจะบอกว่ายังไง นะครับคุ้มค่าแน่นอนครับกับการลงทุนเพิ่มขึ้นแค่นิดเดียวแต่ผลที่เราได้กลับมานั้นคุ้มค่ามาก จากนี้เป็นต้นไปค่า pH ในสระว่ายน้ำทุกสระถ้าฟังคลิปนี้แล้วจะคงที่นะครับอยู่ในช่วงมาตรฐาน เจ็ดจุดสอง ถึง เจ็ดจุดหก ตลอดเวลา นะครับเราทำยังไงนะ จากเดิมที่เคยใช้ pH controller เราไม่ใช้ละ เราเลิกใช้ pH control ละ นะแล้วจะทำยังไงคุณปรีชา นะ นี่เลยครับ ตัวโพรบที่มันเป็นปัญหาที่มันอ่านตรงไม่ตรงบ้างเนี่ยนะ เราเอาพวกนี้ออกนะผมญาติขอเอาญาติเอาออกนะครับ ยังขายในหน้าเว็บไซต์และขายระบบอื่นอยู่นะครับนะสระว่ายน้ำก็ยังขายอยู่แต่ต้องได้รับคำปรึกษาพิเศษ แต่ว่าผมขอหยิบออกก่อนจะเหลือแต่เฉพาะส่วนที่นะครับที่เราจะคุยวันนี้ ผมยกตัวนี้เข้ามาใกล้ๆเลยนะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือใช้ควบคู่กันนะฮะ นี่คือ dosing pump นะครับหรือปั๊มเคมีนะครับ นะเป็นของเซโก้เช่นเดียวกัน หรือท่านจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับถ้าท่านมีแต่ว่า ต้องอยู่ในเงื่อนไขที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังนี้นะครับนะ ตัวนี้คือปั๊มเคมีนะครับเรียกง่ายๆคือปั๊มจ่ายสารเคมีนั่นแหละนะหรือเรียกว่า dosing pump หรือ ตัว chemical feed pump ก็ว่ากันไปนะคือปั๊มเคมีตัวนี้ ปกติปั๊มเคมีตัวนี้นะถ้าเปิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะสูบน้ำยาเคมีได้ห้าลิตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเรามาใช้ กับระบบที่เราผมกำลังคุยอยู่เนี่ยนะครับ เป็น automatic นะครับเราไม่ต้องปรับที่ frequency มันถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เราอาจจะปรับสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้พอดีกับขนาดสระของเราได้การจ่ายน้ำยามันก็จะ ปัก ปัก คือช้าหน่อยจ่ายช้าหน่อยแต่จ่ายคงที่ตลอดเวลา นะครับ อ่ะ มันเกี่ยวอะไรกันก็ตัวนี้ผมจะใช้ปั๊มตัวนี้แหละ นะครับแล้วก็เติมน้ำยาที่เป็นเป็นกรดนะครับ ใช้เป็นกรดเกลือ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับหรือกรดคลอรีนไดออกไซด์นะครับที่เราขายอยู่นี้ก็ได้ เป็นกรด สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ฉุนมากใส่ไว้ในตัวนะครับแท้งแบบอย่างนี้ การจัดเก็บในแท้งแท้งสวยๆแบบนี้ครับจะเป็นแบบ ห้าสิบ ลิตรหรือ หนึ่งร้อย ลิตรก็ได้นะครับมีในหน้าเว็บไซต์ลองเข้าไปดู พี อี Tank นะฮะที่ WinwinPool เนี่ยก็เราก็จะเน้นโทนที่เป็นสีน้ำเงินสวยๆแบบอย่างนี้นะ นะเหมือน สีเสื้อนะฮะ สีน้ำเงินสวยๆแบบอย่างนี้มีที่นี่ที่เดียวนะเป็นถังมาตรฐานเทอร์มานะถัง พี อี Tank ห้าสิบ ลิตรหรือ หนึ่งร้อย ลิตรที่ต้องมีในการใส่เคมีนะแล้วใช้ปั๊มเคมีตัวนี้แหละครับในการดูด นะ มันเป็นเรื่องใหม่อะไรคุณปิชาไม่เห็นจะใหม่เลย มันใหม่ตรงเคล็ดลับนี่แหละครับ ก็คือ เราจะใช้ปั๊มเคมีตัวนี้นะครับให้มันทำงานโดยที่เราปรับ frequency ต่ำๆไว้นะ ให้มันทำงานตามใคร ให้มันทำงานตามเครื่องเกลือครับเมื่อไหร่ที่เครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือทำงาน นะครับจะตั้งเครื่องเกลือกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ มัน generate คลอรีนออกมา น้ำในสระว่ายน้ำของเราก็เป็นด่างทุกครั้งถูกต้องไหมครับในเมื่อมันทำทุกครั้งมันเป็นด่างทุกครั้ง เราก็ให้มันทำงานพร้อมกันไปเลยสิครับ ตัวเนี้ย เราสูบกรดครับคุณเป็นด่างใช่ไหมผมก็จะเอากรดไป balance คุณให้คุณมาอยู่ในช่วง เจ็ดจุดสอง ถึง เจ็ดจุดหก คุณทำเมื่อไหร่ผมทำงานพร้อมกันกับคุณเพราะคุณทำให้ ค่า พี เอช ในสระว่ายน้ำมันเป็นด่างใช่ไหมผมสูบกรดสูบกรดเข้าไป น้อยๆเพื่อที่จะ ไม่ให้ค่าความเป็นด่างของคุณเกิดขึ้นในสระ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่จ่ายด่างออกไปก็จะมีการจ่ายกรดอัตโนมัติจากปั๊มเคมีตัวนี้เข้าไปต่อใช้งานง่ายๆครับต่อพ่วงกันเราจะต่อผ่าน timer หรือจะต่อผ่าน magnetic ก็ได้ ปั๊ม เครื่องเกลือแล้วก็ปั๊มเคมีทำงานพร้อมกันนะครับสามตัวทำงานพร้อมกันหรือให้ปั๊มทำก่อน เครื่องเกลือกับตัวปั๊มเคมีทำพร้อมกันก็ได้ยังไงก็ได้นะครับแต่ว่า เขาไม่ควรที่จะทำในเวลาที่ระบบปั๊มแล้วก็เครื่องเกลือ ไม่ทำงานนะครับนี่คือมีข้อแม้ นะครับเทคนิคง่ายๆแบบนี้การต่อก็ติดต่อทีมงานของ WinwinPool ได้นะครับใต้ลิงก์นี้ครับท่านสามารถสั่งซื้อปั๊มเคมีตัวนี้ซึ่งเป็นปั๊มเคมีที่คุณภาพดีๆมากๆจากอิตาลีนะครับ หัวปั๊มเป็น พี วี ดี เอฟ นะครับซึ่งเป็นพลาสติกที่มีความ ทนการกัดกร่อนของเคมีกรดด่างได้ดีมากที่สุด พี วี ดี เอฟ หัวแบบขาวขุ่นๆแบบอย่างนี้มาพร้อมกับตัวอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็น พี วี ดี เอฟ นะครับเป็นพลาสติกที่ทนการกัดกร่อนได้เป็นอย่างดี ปั๊มเคมีตัวนี้ครับมีจำหน่ายในหน้าเว็บไซต์ครับดูใต้ลิงก์นี้สามารถสั่งซื้อได้เลย มีเครื่องเกลืออยู่แล้วครับไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อเครื่องเกลือใหม่ถ้ามันยังใช้งานได้อยู่ก็ซื้อปั๊มเคมีตัวนี้ไปพร้อมกับถังน้ำยานะครับห้าสิบลิตรสวยๆเก๋ๆแบบอย่างนี้แล้วก็ สั่งซื้อกรดที่เป็นน้ำนะครับจะใช้งานได้ง่ายๆไม่ต้องไปไดรูทนะครับแล้วก็ความเข้มข้นไม่ได้สูงมากไม่ได้ฉุนมากไม่เป็นอันตรายนะครับ ก็ติดไว้ทุกสระว่ายน้ำเมื่อไหร่ปั๊มทำงานครับผมก็จะทำด้วยนะครับนะการติดตั้ง นะครับราคาในหน้าเว็บไซต์ยังไม่รวมติดตั้งก็ประสานงานกับทีมงาน WinwinPool ได้ถ้าซื้อปั๊มกับเราอยู่แล้วเนี่ยผมก็ไปติดตั้งให้ในราคาที่ไม่แพงนะฮะจะได้เข้าไปดูในสระว่ายน้ำให้ท่านด้วยว่ายังขาดเหลืออะไรโดยทีมงานที่มีมืออาชีพมากที่สุดนะครับผ่านการ training จากผมนะครับทุกคน นะครับนี่คือเคล็ดลับดีๆที่มีมาฝากไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ว่าอยากจะสรุปให้ฟังว่าจากประสบการณ์ที่ทำมายาวนานมากเนี่ยเครื่องมือวัดบางอย่างที่มันละเอียดมากเกินไป โดยที่มันต้องมี probe เนี่ย มันก็กลายเป็นผลเสียด้วยก็มีเช่นเดียวกันคราวนี้มันต้องไม่ต้องใช้ probe อะนะครับจะเรียกว่ามันกึ่งอัตโนมัติก็ได้นะครับเพราะปั๊มทำมันทำด้วยนะครับ ถ้าเราปรับไว้ frequency คือความถี่ในการโดสครั้งนึงเนี่ยปัก ปักเนี่ยมันช้าหรือมันเร็วเกินไปทำให้ค่า pH นะแตกต่างกันออกไปแล้วปรับครั้งเดียวมันก็จะเสถียรค่า pH ก็จะอยู่ในช่วงมาตรฐานนะครับถ้าถ้าเราปรับแล้วถ้า frequency ประมาณสัก สามสิบนะค่า pH มันจะเกินไปอยู่ประมาณอ่า เจ็ดเป็น เจ็ดจุดเจ็ด อะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันเกินไปนิดนึงนะครับเราก็ปรับจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของปั๊มที่นั้นลงมาสัก ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบ ก็ได้เราปรับเล่นได้นะครับถ้าขนาดสระใหญ่ขึ้นไปก็เพิ่ม frequency ของมันขึ้นไปได้นะครับมันใช้ได้กับสระที่หลากหลายมากเลยนะครับ ก็มีกรดนะครับไว้สำรองเติมในถังด้วยนะครับนะ ก็ประมาณนี้ครับง่ายๆเคล็ดลับดีๆมีเครื่องเกลือมี dosing ตัวนี้ไว้นะครับใช้งานพร้อมกันปั๊มเครื่องเกลือแล้วก็ dosing ปั๊ม ตัวเซโก้ตัวนี้ หรือใช้ระบบคลอรีนอยู่ใช้ปั๊มตัวนี้ปรับค่า pH ได้ไหมคุณปีชาได้สิครับ ก็เอาตัวนี้ไปสูบด่างแทนสูบกรดนะครับ มันก็จะ feed ไปพร้อมๆกันอะไรประมาณนี้นะครับง่ายๆครับเคล็ดลับดีๆที่มีมาฝากการจะทำให้ค่า pH คงที่ได้นะครับ ก็ปั๊มทำเมื่อไหร่หรือเครื่องเกลือทำเมื่อไหร่ตัวนี้ทำงานไปพร้อมกันง่ายมากครับไม่ต้องมีหัววัดหัวโพรบผมแยกออกไปแล้วนะครับ ไม่ต้องมีการ service maintenance ไม่ต้องมีการ calibrate ในส่วนของ probe ความยุ่งยากซับซ้อนตรงนั้นก็ตัดออกไปเหลือแต่ตัวนี้ครับที่ใช้งานได้ยาวๆครับ นะ ทำพร้อมกันกับเครื่องเกลือไปเลยถ้าค่า pH ในสระว่ายน้ำมาตรฐานครับ ทุกเรื่องก็จะง่ายมาก แต่ค่าคลอรีนต้องไม่ขาดนะครับนะถ้าค่า pH มาตรฐานน้ำจะใสดีอยู่ตลอดเวลาง่ายมากกว่าค่า pH ไม่ได้มาตรฐานนะครับ วันนี้เรื่องราวดีๆมีมาฝากครับนะเคล็ดลับดีๆมีมาฝากตอนที่หนึ่งวันนี้นะครับ ต้องจากลาไปก่อน ฝากติดตามตอนต่อไป มีเคล็ดลับอะไรดีๆมาฝาก นะครับ ย้ำกันอีกทีนึงครับ ก่อนจากกัน เอาสั้นๆนะครับ การปรับค่า pH แบบอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องใช้ pH probe sensor หรือ pH controller ครับ ใช้ปั๊มเคมีตัวนี้สั่งซื้อใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ทีมงานเอาลิงก์การสั่งซื้อของปั๊มเคมีตัวนี้ลงไปด้วยนะครับ ปั๊มเคมีตัวนี้ แล้วก็ลิงก์ของการสั่งซื้อถังใบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนน้ำยาที่อยู่ในถังติดต่อทีมงานฝ่ายขายได้ว่าใช้ตัวไหนนะครับ อันนี้คือตัวนี้มันจะไม่สามารถวัดได้นะครับ แต่ว่าเวลาเราจะวัด เราจะวัดด้วยเครื่องมือที่มาตรฐานก็ต้องเป็น pH meter ครับ pH meter ทีมงานลงลิงก์ใต้ นะคลิปนี้ด้วยนะครับ ลิงก์สั่งซื้อ pH meter ตัวนี้เป็นแบบดิจิตอลนะครับ ตัวนี้ก็จะมีความแม่นยำสูง ปล่อยให้มันจ่ายไปครับ ดูว่า มันทำงานของมันทุกวันเราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ปั๊มทำเครื่องเกลือทำเขาทำด้วย แต่ว่าถ้าเราอยากวัดค่านะครับ pH ว่ามันมาตรฐานดีไหม เจ็ดจุดสอง ถึง เจ็ดจุดหกจุดหก ตามที่คุณปีชาว่าไหม ตั้งถูกต้องแล้วหรือยังก็ต้องใช้ pH meter ที่มันแม่นยำแบบอย่างนี้ ตัวนี้ใช้ได้นานๆครับ ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนเหมือน pH controller เปิดแล้วก็เปิดเครื่องออนแล้วก็จุ่มในสระได้เลยนะครับ นี่คือเคล็ดลับดีๆมีมาฝากวันนี้ครับ สามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ เคล็ดลับดีๆมาฝาก อี พี หนึ่ง จากลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ